ครับก็ <coughs> ครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เย็นนะครับ ตะวันตกดินเลยนะครับ ก็ หกโมงเย็นนะครับ ก็วันนี้นะครับ ทางฟาร์มก็จะมาติดตามนะครับ ผลของการ หลังจากที่เราตัดใยนะครับ ไปได้สี่วันแล้วนะครับ ตัดมาตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ ก็วันนี้ก็สี่วันนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามผลกันนะครับว่า เขามีการ เจริญเติบโตหรือว่า พัฒนาการยังไงนะครับ ในส่วนของ เอ่อเชื้อที่เราโรยไปแล้วก็ตัดใจไปได้ วันนี้ก็ วันที่สี่แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวก็มาดูกันครับ นะครับ ก็วันนี้ก็วันที่สี่นะครับ ก็ริมริมจะเริ่มมาแล้วนะครับ นะครับ ทางฝั่งด้านในก็ริมริมเหมือนกันนะครับ ตรงกลางนี่ยังจะ พอมีบ้างนะครับ แต่ยังไม่เยอะนะครับ ก็เป็นที่สังเกตนะครับว่า ริมริมเนี่ยครับ เขาจะ เกิดก่อน เพราะว่า เขาจะ อุณหภูมิเขาจะเย็น ก่อนนะครับ แต่ในส่วนของตรงกลางเนี่ย อุณหภูมิเขาค่อนข้างที่จะร้อนอยู่นะครับ ก็จะยังไม่จับเม็ดให้เท่าไหร่นะครับ ก็จะมาในส่วนของริมๆก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็เริ่มมาเห็นนะครับ เป็นเม็ดเล็กๆนะครับ ก็วันนี้ก็วันที่สี่นะครับ ถ้าดูจากสภาพนะครับ เส้นใยนะครับ รู้สึกว่าจะมีการ เอ่อ เดินต่อนะครับ ก็อุณหภูมิก็รู้สึกว่าจะ ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ก็ตอนนี้หกโมง จะหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ที่สามสิบห้านะครับ ความชื้นก็อยู่ที่ แปดสิบนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ จะมาริมๆก่อนนะครับ ในส่วนของชั้นล่าง นะครับ ก็เริ่มมาครับ ก็ถ้าดูลักษณะนี้ก็โอเคนะครับก็เริ่มจับเม็ดมาแล้วนะครับ ส่วนที่ยังไม่เห็นก็คงจะ ตามมานะครับ เพราะว่า เขาปรับสภาพ เหมาะสมได้เมื่อไหร่นะครับเขาก็จับครับความชื้นที่พอดีนะครับ อุณหภูมิที่พอดีนะครับ สำหรับฝั่งนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าดูในภาพรวมก็น่าจะโอเคนะครับ ก็รออีก สองวันถึงสองวันนะครับ ก็น่าจะพอมีเล็มได้นะครับ ถ้าการเจริญเติบโตเขาไปเป็นไปตามนะครับ วัยของเขานะครับ ก็เริ่มมานะครับ ก็ห้องนี้ก็ เป็นทลายปาล์มใหม่เลยนะครับ ในส่วนของชั้นบนนะครับ ก็มีนะครับ เพราะปกติเนี่ยชั้นบนเขาจะมาที่หลังนะครับ เพราะว่า ความชื้นเขาจะมากกว่านะครับเพราะว่า ได้ไอน้ำนะครับจากหลังคาลงมานะครับ ก็โดยภาพรวมก็น่าจะโอเคนะครับ สำหรับการเปิดอากาศก็เหมือนเดิมนะครับ สามรูบนจั่วเนี่ยจะเปิดหมดเลยนะครับ ครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านข้างก็ เปิดด้านล่างนะครับ ที่ให้ออกซิเจนเข้ามานะครับ สำหรับการเปิดอากาศด้านล่างนะครับแถวล่างนะครับ ก็จะเปิดนะครับ แถวล่างนี้นะครับ สองช่องนะครับผมจะมีสองช่อง ก็เป็นการเติมออกซิเจนเข้าไปนะครับ ส่วนด้านบนนะครับจะยังไม่เปิดนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิเขายังอยู่ ควบคุมอยู่ได้นะครับ ก็นี้นะครับก็ดูแลกันนะครับผมจะมีสองห้องนะครับสำหรับ รอบนี้นะครับ ครับสำหรับห้องนี้ก็ห้องที่สองนะครับ สังเกตดูนะ ยืนยันได้เลยนะครับว่า เพาะรุ่นเดียวกันนะครับ อบวันเดียวกันโรยเชื้อวันเดียวกันนะครับ ห้องเนี้ย นะครับผมตัดใยนะครับ หลังห้องแรกอีกนะครับวันหนึ่งนะครับ แต่ว่าการจับเม็ดเขา รู้สึกว่าจะเยอะกว่าห้องแรกแล้วนะครับ นะครับ ทั้งที่ ตัดใยหลังกันวันหนึ่งนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่านะครับ สภาพของโรงเรือนนะครับ แตกต่างกันก็มีผลนะครับเนี่ยครับ ตัดใยหลังกว่าวันหนึ่งนะครับแต่โรยเชื้อวันเดียวกันนะครับอบวันเดียวกันนะครับ ทลายปาล์มก็หมัก รุ่นเดียวกันนะครับ ด้านบนมาเต็มเลยครับห้องนี้ เพราะฉะนั้นก็ บอกได้เลยว่านะครับ สภาพของโรงเรือนนะครับ ต่างกันนะครับก็มีผลต่อการ เกิดนะครับดอกเห็ดนะครับสำหรับห้องนี้ที่แตกต่างจากห้องแรกก็คือ ห้องนี้ผมจะเป็น ผ้าใบ หนานะครับก็คือเคลือบสองชั้นนะครับ ส่วนห้องแรกก็เป็นผ้าใบอย่างบางนะครับ ห้องนี้เป็นอย่างหนานะครับ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับการติดตามผล หลังจากตัดใยมาได้สี่วันนะครับทั้งสองโรงเรือนนะครับ ก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของ ช่องลุงแขกเห็ดฟางให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ